ไงสภาพ หน้าโหดหมดฟุ้งฟิ้ง อันนี้ไม่ฟุ้งฟิ้งเลยดูสภาพเป็นไงตะมูกอะ่ะ นี่ก็น่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ ไปฟัดกับ เจ้าแมวเหมียวมา นี่แม่ต้องช่วยชีวิตแมวเหมียวออกจาก ทำไม จากสองแสบทำไม ทำไม เออนี่สภาพดีหน่อยเนี่ยไม่ค่อยแกล้งน้องเท่าไหร่ นี่ตัวแสบเนี่ยเห็นหมุนหมิงตุ่มติ๋มอย่างนี้ ชอบสัตว์เล็กสัตว์น้อยหนูแมวอย่าไม่ต้องทำหน้าสำนึกผิดขนาดนั้นทำไปแล้วดูสภาพ อืม น้องตูมทำไมทำอย่างนี้ทำไมหนูทำตัวอย่างนี้ อ๋อพี่ขามพี่ขามห้ามแล้วเหรอขามห้ามน้องแล้วเหรอ ขามห้ามน้องแล้วเหรอ เออ เนี่ย กว่าแม่จะเกลี้ยกล่อมน้องออกจาก ห้องได้อะน้องไปหลบไปอยู่ในห้องนะคะน้องไปหลบอยู่ในห้องอยู่ใต้ ซอกตู้อะ กว่าจะพาน้องกว่าจะหลอกล่อเนี่ยต้อง ขามไม่ได้ตั้งใจเหรอ ขามไม่ได้ตั้งใจจริงเหรอ แม่บอกเลยว่าห้ามห้ามทำร้ายสัตว์เล็กสัตว์น้อยนกก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้ มันบาปเข้าใจไหมลูก หนูต้องเชื่อแม่สิ อันนี้หนูห้ามน้องแล้วใช่ไหมแม่นี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าหนูห้ามน้องแล้วเนี่ย หืม ไงมะตูม อย่าไปว่าน้อง อย่าไปว่าน้องแม่น้องไม่ได้ตั้งใจ อารมณ์ชั่ววูบล้วนๆเลย เสียใจไหม ทำไปแล้วเสียใจไหมไม่ <laughs> ไม่เคยสำนึกดูไอ้ตัวนั้นมะตูมสำนึกไหมเราอะตะมูกอะ ไม่อย่าด่าตูมเยอะตูมสำนึกผิดไม่ทันแล้วตะมูกอะดูดิ อืม ร้ายเนี่ยไปมุดอยู่ตะตัวตัวเองก็ใหญ่จะเข้าตู้ซอกตู้ได้ยังไงไม่ได้ ดูสภาพน้องขามก่อนแม่อย่าไปว่าน้องแม่อย่าว่าน้องเลย ว่าพี่แทนพี่ห้ามน้องไม่ได้ สมรู้ร่วมคิดเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ย สภาพ อืม สภาพ ไม่อยากมายุ่งกับตูม ตูมเหนื่อยแล้ว ตูมง่วง ตูมไม่ไหวแล้ว อืม เสียงอะไรอีก เฮ้ย ตูม เป็นไงตูมเหนื่อยไหม พักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นเราหาเล่นกันใหม่ โอ้ย หนูก็ใช้เวลานะคะ หนึ่งชั่วโมงเกลี้ยกล่อมให้น้องแมวออกมา จากซอกตู้ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆตะล่อมน้อง ออกจากห้องคุณยาย เพราะว่าตอนแรกคุณยายไปอุ้มน้องแล้วน้องกัดคุณยายนะคะ อืม คุณยายเป็นแผลนิดหน่อย เดี๋ยวจะพาคุณยายไปฉีดยาอยู่ ส่วนสองตัวนี้เหรอ ตัวนี้เพิ่งฉีดยามา <laughs> ภูมิต้านทานจะได้อยู่ไหม <laughs> ไปฟัดกับเขามาแล้วเรียบร้อย แต่พี่ตอนนี้พี่ง่วงแล้ว เฮ้ย เป็นไง หืม ไม่อย่าว่าน้อง อย่าว่าน้องใช่ไหม ตูมมันดื้อ เนี่ย บอกว่าอย่าดื้อ อย่าดื้อกันไง อืม อย่าทำร้ายเขา อืม ไม่อย่าว่าพี่ พี่ก็สำนึกผิดแล้ว อืม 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 พี่สำนึกผิด อืม อย่าว่าพี่เลย นอน นอนพักผ่อน นอน เออ นอนคู่กันพักผ่อน อืม อืม อ่ะ นอนพักผ่อน เฮ้ย เหนื่อย โอ้ย หมดสภาพเลยวันนี้ เป็นไงพี่ขามเราอ่ะ อืม เลี่ยงเลย ถ่ายรูปน้องแมวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปดูจากกล้องวงจรปิดแล้วกัน ต้องลับลับล่อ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 ลวงให้หมาอยู่กับคุณยายนะคะ ให้คุณยายป้อนขนม อืม ส่วนแม่หมิวก็พาน้องแมวออกอีกประตูหนึ่ง และน้องแมวก็ออกจากบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลอดภัยแล้ว แต่ไม่ทันว่าจะได้ดูแลน้องเลยอะ ไม่ทัน ไม่งั้นสอง สองหนุ่มตะครุบแน่เลย น้องก็ออกจากบ้านโดยปลอดภัยนะคะ ดูจากสภาพแล้วก็ยังโอเคอยู่ แค่มาล็อกมาแลกมอมแมมนิดหน่อย แต่สองหนุ่มนี่ อืม ไม่ไหวเลย อืม แย่ แย่เลย อืม โอเคให้ลูกนอนพักผ่อนนะ เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดก่อน อยู่ซอกเล็กๆนะเข้าไปได้ยังไงก่อนตูม น้องไปแล้วน้องไปถึงไหนแล้วลูก ตูมออกมาได้แล้วน้องไม่อยู่แล้วลูกน้องไปแล้วนี่น้องอยู่ในนี้น้องเมื่อกี้น้องอยู่ในนี้ เหลือแต่กลิ่นลูก โอ้ กว่าแม่จะเอาน้องออกมาจากซอกได้นะลูกโอ้ยมาออกมาออกมาตัวตัวเองก็ใหญ่แล้วตัวเองเข้าไปได้ยังไงแล้วจะออกมายังไงก่อน น้องไม่อยู่แล้วออกมา